ดีฝนมันตกเจ้คุมมัวแต่คุมผ้าเอาไม่ทัน
อ๋อโอเคโอเคให้ฟอร์ดคุยนี่
จะต้องโทรเราจะช่างอันนี้ก่อน
ได้ได้ครับ
เราไม่อยากให้เจรอกันแล้วปากแล้วเจแกกำลังมามันดูน่าเกลียด
เออนั่นแหละ สี่โอเคบันทึก โอเค กดแล้วจ้าขอบคุณครับพี่สาวแตง ขอบคุณครับอ่ะช่วยกันนะวันนี้ขอหนึ่งร้อยบ้านนะสิบเอ็ดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยบ้านช่วยกัน อุ้ยสิบแปดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ เฮ้ย my god เป็นไปได้ไงเนี่ย แต่มันเป็นไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยสิบเก้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้เอาไงเนี่ย เป้าหมายที่แท้จริง ถูกต้องครับ เก่งที่สุดขอบคุณครับ แสดงว่าแกรอเนาะ แปดสิบ ป้าอารีจะซื้อ โยนทานอ๋อโอเคได้ครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้เลยครับพี่ปอ พี่ปอคนสวยนะครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดเดี๋ยวฟอร์ดจัดเซตให้เลยเดี๋ยวฟอร์ดแบบช่วย ช่วยด้วยเดี๋ยวฟอร์ดเอาไปทำบุญด้วยปีใหม่นะครับปีใหม่ ฮัลโหลแปม ว่าไง เอ้ยแปมฝนฝนมันตกอ่ะ เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดโทรไปบอกแกเดี๋ยวฟอร์ดโทรไปบอกแกด้วย โอเคโอเค อ่ากดสั่งได้เลยนะครับทุกคนกดสั่งได้เลยนะ กดสั่งได้เลยนะครับ โอนแล้วค่ะขอบคุณครับแม่สั่งแล้วขอบคุณครับขอบคุณคุณยายๆนะครับผมแต่ซื้อไปทานเนี่ยดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ นี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแบบไม่ผสมอะไรเลยอ้าว เก้า สองเจ็ดเจ็ด เมื่อกี้เขาไม่ได้กด ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ฮัลโหลครับ ครับผมว่าไงครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ ได้ครับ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  โอเคได้ครับ แม่สั่งแล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไรซ์เบอร์รี่สามห้าสามอุ้ยเห็นไหมล่ะพี่พิมพ์สั่งแล้วค่ะห้ากิโลขอบคุณครับเดี๋ยวลองสั่งไปทานแล้วฝากรีวิวด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าวันนี้ผมก็ขายครั้งแรกเหมือนกันขายครั้งแรกเออขายวันแรกด้วยนะครับทุกคน ขายวันแรกเลยนะครับ อ้าวพี่คันเมื่อกี้จ่ายแล้วเหรอ
เขาพาไปจ่าย
อ้าว
เขาเอา
อ๋อโอเคโอเค
เอาเสร็จเลย ไม่เป็นไรวันนี้คนรู้จัก
อ๋อโอเคโอเคได้ ก็ว่าอยู่
บ้านอยู่ตรงนี้แหละเขาเวลามีอะไรเขาเอาเอาผักมาให้
อืม โอเค
เอาของมาให้กินตลอด
ได้ครับ เดี๋ยวพ่อค้างง <laughs> วันแรกก็ปังแล้วโอ้ยอยากให้แบบได้สักร้อยบ้านนะวันนี้น่ะ มันสิพอเป็นไปได้บอ ทุกคนซุมือวันนี้มันแบบพอสิได้ร้อยบ้านบ่เนาะ โอ้ย เฮ้ย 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 เอาดี เฮ้ยเอาดีจริงวะเนี่ย เฮ้ยฟอร์ดตกใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยตกใจกับออเดอร์วันนี้มาก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยงง เฮ้ยงงอ่ะ เฮ้ยงง <laughs> เฮ้ยจริงเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดี จริงไหมเนี่ย เฮ้ย ขอให้ทะลุร้อยบ้านไปเลยอุ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยจริงปะเนี่ย ตอนแรกแบบจะขอแบบสิบบ้านยี่สิบบ้านพอ เฮ้ยขนลุก ขนลุก ขนคิงลุกแม่สู <laughs> เฮ้ย จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ เฮ้ยตื่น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 จริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ยเปิดมาอีกทีแบบ สามสิบบ้านอ่ะ เฮ้ยเปิดมาอีกทีสามสิบบ้านอ่ะทุกคน สั่งดีไหมเนี่ยเอ้ยสั่งสั่งเลยครับสั่งเลย <laughs> สั่งเลยสั่งเลย สั่งเลยครับสั่งเลย อย่าหยุดแฟนก็ไลค์อุ้ยพี่เวลี่ พี่เวลี่ต้องมาช่วยกันแล้วพี่เวลี่ แปดสี่หกศูนย์ แปดสี่หกศูนย์แปดสี่หกศูนย์
แปดสี่หกศูนย์ลูกตุ๊ก
โอเคพี่ เอาไปอีกแล้วอ่ะ
เอาพี่ปิดให้เดี๋ยวปิดก่อน
โอเค สักครู่นะครับทุกคน มัน มีปัญหานิดหน่อย นี่แหละครับฝนมันตกมันชอบแบบ ชอบแบบ คอมดับอะไรเงี้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ส่งมาให้พวกพี่พี่ชิมก่อน เออแล้วก็ไลฟ์ตอนที่เข้ามาเยอะด้วยสักพักโดนด่า <laughs> สักพักโดนด่านะครับแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะได้ไหมพี่เขตอ่ะฝากฝากออเดอร์นี้หน่อยนะงั้นไอของพี่ของของตาคนนี้
วันเดียวแป๊บเดียว
ได้ได้
แค่เปิดปิดเครื่องหน่อย
ย่าตู่ซื้อแล้วนะคะขอบคุณมากครับเอาวันนี้ผมขอร้อยบ้านพอ ขอหนึ่งร้อยบ้านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แป๊บหนึ่งครับคอมมันดับ ไม่มีคูปองมั่งเหรอมีนะครับพี่พี่ต้องกดเก็บคูปองนะครับเพราะว่าผมอันนี้มันมีส่วนลดด้วยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นี่ลองดูได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังลดอยู่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังลดอยู่นะครับ ใช่ คูปองคูปองมันจะมีคูปองมาเพิ่มเหรอครับ กุ้งสวยครับมาเดี๋ยวจะไปซื้อปลาพี่แพรรี่ต่ออุ้ยขอบคุณครับคนละครึ่งไม่มีเลย อดไม่ได้สั่งห้ากิโลเลยนะครับ มีคนละครึ่งไม่มีไม่มี จะเอาคนละครึ่งมาจากไหนอะฟอร์ดยังไม่ได้อะเขาเลย โอ้ยคันจมูก กดสั่งมาสองถุงสิบโลยังไม่ได้ลองหุงเลยครับเดี๋ยวลองหุงดูนะครับ ได้ไหมพี่ โอเค ก็ตั้งยากซะด้วย
มีหนึ่งร้อย
อันนั้นพี่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
มันมันสามตันมีหนึ่งร้อย
อ๋อ
หมายถึงว่าแก้ไอ้ค่าเบรกที่ปล่อยเสียง
ได้ได้ได้
อ่าไอ้หนึ่งร้อย
อ่ะเรียบร้อยครับทุกคน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ อาจจะระวนระวนนิดหนึ่งนะทุกคน แต่วันนี้เราต้องแบบเอาให้ได้เลยหนึ่งร้อยบ้านนะครับลองดูลองดูไม่แน่ <laughs> มันอาจจะดูระวุ่นระวุ่นนะครับ ไม่ถ้าไม่ได้ไลฟ์ตอนนี้คือจะบอกเลยว่าตอนดึกอะผมไม่น่าจะได้ไลฟ์อีกแล้วเพราะว่าข้าวน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ครับ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะใช่ครับ หมายถึงถ้าผมไม่ได้ไลฟ์ตอนนี้ตอนดึกผมไม่รู้จะได้ไลฟ์ไหมฟอก็เลยแบบเสียดายเพราะว่าวันนี้มันมีโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดด้วยครับฟอก็เลยต้องรีบไลฟ์นี่แหละ เออ ต้องรีบเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอนดึกจะยุ่งกว่านี้นะ เมื่อกี้ก็ เกือบโดนวีนละ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮัลโหลครับ เจ๊ เออพอดีว่าวันนี้ครับ น่าจะออกไปไม่ทันแล้วอะครับ เพราะว่าฝนฝนมันตกอะแล้วใช่ครับ แล้วฟอร์ดก็ลืมลืมบอกโทรแจ้งด้วยอะครับ ได้ได้ครับ เออขอโทษขอโทษทีนะครับ ครับ ครับผม ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ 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 เออเดี๋ยวฟอร์ดส่งส่งให้เลยครับ เดี๋ยวฟอร์ดส่งเบอร์ให้เจ๊เลยครับ <laughs> ได้ได้ครับแม่เออได้ครับเจ๊ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับได้ครับ <laughs> ขอบขอบขอบคุณมากครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดส่งเบอร์ไปให้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ นี่ทุกคนมาเลยมา สนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ สนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ น่าจะหมดแล้วไม่มีอะไรละ ไม่มีปัญหาอะไรละวันนี้ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปเอา power bank ก่อนนะครับ ได้กี่บ้านแล้วน้องฟอร์ด ตอนนี้ได้ ได้สามสิบกว่าบ้านครับ ได้สามสิบกว่าบ้าน เออเอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้อะสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะวันนี้ด้วยจะบอกให้ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ มา ข้าวไรซ์เบอร์รี่แท้ด้วย ลองทานดูนะครับ ลองทานดูนะครับ มี หนึ่งกิโลกับ ห้ากิโล และแบบโลโก้ที่ออกแบบก็คือสวยมาก เพราะว่าคนออกแบบก็คือหล่อมาก หน้าตาดีที่สุด และมีแฟนสวยเก่งมาก เออ <laughs> เราต้องพูดไปเรื่อยนะครับ พูดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเก่งเองนะ สนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เฮงๆปังๆ ได้สั่งไปแจกปีใหม่ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากครับ พี่อ๋องอ๋อง จะกดดีไหมเนี่ยวันนี้ โอ้โห ไม่ได้นะ อุ้ย ไม่ได้นะ พี่ พี่ปาย พี่ปายต้องกดนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ จะกินกับหมูฝอยอ่ะ จะอร่อยมาก เออ ของฟอร์ดเองเหรอคะ อันไหนครับ หมายถึงอันไหนครับ ข้าวเป็นของฟอร์ดเองครับผมข้าวเป็นของฟอร์ดเอง หมูฝอย ข้าวของฟอร์ดใช่ครับอันนี้เป็นของฟอร์ดเลยของฟอร์ดเลยเป็นข้าวของฟอร์ดเลยนะครับอันนี้ของฟอร์ด ไม่ใช่ของใครนะครับ แต่ว่าแบตจะหมดดิทำไงดีเนี่ย ไม่ได้นะ เธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ แบตโทรศัพท์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนฝากหน่อยนะครับไม่อยู่อ่ะถ้าไม่อยู่ขอสักห้าออเดอร์เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งไปเอาที่ชาร์จก่อน เดี๋ยวเราที่ชาร์จแป๊บหนึ่งฝากด้วยนะครับทุกคนกลับมาได้อีกห้าบ้านนะ อ่ามาแล้วทุกคน <laughs> เอา power bank มา ได้ปะโอเคได้อยู่ เออได้แล้วได้แล้ว ต่อชีวิตครับต่อชีวิตเดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ กดเป็นเพื่อนพี่หน่อย <laughs> ได้รับข้าวแล้วนะคะหอมอร่อยมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อยากจะไลฟ์สักถึงหนึ่งทุ่มวันเนี้ย อยากให้ไลฟ์นานๆหน่อยเพราะว่าจะได้รอดูรถพ่วงมาด้วย เดี๋ยวจะพาแบบไปดูรถพ่วง จะได้แบบงามๆเห็นแบบเออ พอดีพอดี เออพี่ปายนะเออพี่ปายน่ารักมากพี่นัตตี้ขายเก่งมากครับ เออถ้าวันนี้ได้ร้อยบ้านนี่คืออึ้งเลยนะ ทุกคนอึ้งเลยนะถ้าได้ร้อยบ้านเนี่ย เกินเกินความจริงมากเพราะปกติฟอร์ไม่เคยไลฟ์แล้วขายข้าวอะไรครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับหรือว่าจะเป็นข้าวเอ่อหอมมะลิปกติก็มีนะครับสามารถเลือกกดตะกร้าได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ TikTok อยู่นะครับตอนนี้มีโปรลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ TikTok อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ ใครที่เอ่อ ใครที่เอ่ออยากอยากกดตะกร้านะครับกดได้เลยนะพี่ปายกำลังดูสินค้าหมายเลขสามนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ อะไรอ่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ทุกคนตอนนี้รู้ไหมว่าได้กี่บ้านละ สามสิบเอ็ดบ้าน <laughs> ไม่โกหกนะสามสิบเอ็ดจริงๆเดี๋ยวให้ดู น้องปายกดยัง น้องฟอร์ดกลับไปทำงานที่บ้านแล้วเหรอคะ ใช่ครับ แต่มา มาแค่แป๊บเดียวครับ มาช่วยแม่ช่วยพ่อแป๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้าวันที่สิบหก สิบเจ็ด ฟอร์ดก็ต้องขึ้นไปอีกรอบแล้ว เพราะว่าไปทำงานที่กรุงเทพก่อน เราก็ต้องรับงานด้วยนะครับ รับงานบ้างอะไรเงี้ย มีงานก็ไปนะครับ ตอนนี้ได้ สามสิบเอ็ด คำสั่งซื้อแล้ว โอ้ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ไม่น้อยนะครับ สามสิบเอ็ด คำสั่งซื้อนะครับ ทนวันนี้นะ อือหือ วันนี้ถูกอ่ะ สามสามสาม ใช่ มันเป็นโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับ พี่ตูน เฮ้ย ขอบคุณครับ ยี่สิบเจ็ด คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ครับ อ่ะ เอาแค่ เอาแค่ ห้าสิบ บ้านพอ วันนี้เอาแค่ ห้าสิบ บ้านพอครับ ไม่แน่ อาจจะถึง อาจจะถึง อาจจะถึงครับ อาจจะถึง อาจจะถึงนะครับ ต้องลองดูนะครับ พี่บังออนซื้อสินค้าหมายเลขหนึ่ง ขอบคุณมากครับ พี่บังออน ไม่ถึงสองทุ่ม ไม่ถึงสองทุ่มได้ร้อยบ้าน ไลฟ์ถึงสองทุ่มได้ร้อยบ้านแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวลองครับ อาจจะได้ทุ่มกว่าๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาอาจจะต้องเข้าไปดูอีก อาจจะต้องเข้าไปดู เก็บไว้ได้นานไหมครับ โอ้โห ได้นานมากๆครับ บอกเลยว่าได้นานมากๆ หกทุ่มได้ร้อยบ้านแน่เลย โอ้โห จุกๆเลยนะ เก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยครับ เพราะว่าการที่เราซีลแบบนี้เนี่ย มันกันมอดกันแมลงได้ด้วยนะครับ กันมอดกันแมลงได้ด้วย อืม กดแล้วค่ะ อุ้ยขอบคุณมากครับพี่ปาย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาของใคร ไม่เห็น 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 หึ นี่ จุ บอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้ว
อ๋อโทรบอกเขาเหรอ
บอกแล้ว
บอกว่าไง
บอกว่าเดี๋ยววันนี้ไม่ทัน
อ่ะบอกว่าฝนตก
อืม
ฝนตก
บอกแล้ว บอกแล้ว
โอเคเอานึกว่านึกว่าไลฟ์สดอยู่ไงอยากให้เจ๊แกลองไอ้โทรมาถาม
อ๋อ
เกรงใจเขา
มีคูปองลดกว่านี้ไหม เหลือถุง เฮ้ย จริงเหรอ พี่ปาย พี่นัตตี้จริงเหรอ มีคูปองลดกว่านี้ไหม เหลือถุงละ สามศูนย์สอง บาทเหมือนวันนั้น อ๋อ แล้วต้องทำไงอ่ะ ฟอร์ต้องทำไงเนี่ย แม่จะกดสั่งคนที่หนึ่งร้อยอีกรอบนะ โอ้โห โห ไม่ค่อยจะกดดันสักเท่าไหร่เลย ไปขับรถตักดีไหมเนี่ย เผื่อจะมีคนกด แต่ว่าไม่ควรดีกว่า มันอาจจะไปทำให้เขาวุ่นวายมากกว่าเดิม โห เจ๊ปอ รอยบ้านมันยากมากเลยนะ ฟอร์ไม่ใช่พี่แพรรี่ด้วย <laughs> มันยากนะ มันยากอยู่นะ อืม โห